คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากได้กล้ามเนื้อลีนสวยหุ่นดีจนคนทักไหมคะ แต่ไม่ต้องถึงขนาดนี้หรอกเนาะ ถ้าใช่นะคะ เดี๋ยววันนี้ดาวมีข่าวดีมาบอกค่ะ สวัสดีค่ะ ดาวจากเพจ Fit Kab Dao นะคะ ดาวเป็น Fitness trainer และผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนแปลงรูปร่างค่ะ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาเข้าร่วมโปรแกรมกับดาวเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีหลายแสนคนเลยค่ะ ที่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ มีรูปร่างที่ดีขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ซึ่งในฐานะที่ดาวเป็นเทรนเนอร์เนี่ยดาวรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ และช่วงนี้นะคะมีหลายคนเลยที่ดาวสังเกตเห็นว่าอยากที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แต่ไม่รู้จริง ๆ ว่าเราจะต้องเริ่มจากตรงไหน ออกกำลังกายตามโปรแกรมอะไร กินคลีนแผนไหนนะคะ วันนี้ดาวก็เลยมีข่าวดีมาบอกค่ะ นั่นก็คือดาวจะมาแจกโปรแกรม thirty Day แปลงร่างใหม่ใน สามสิบ วันค่ะ โปรแกรมนี้นะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยมูลค่าของมันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้ดาวจะแจกให้กับคุณเลยค่ะ ฟรีนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือว่ารอบนี้จะแจกในแอปพลิเคชันของ Fit Kab Dao ค่ะ ซึ่งนะคะหลายคนเนี่ยมีแอปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณก็จะได้โปรแกรมนี้ในแอป Fit Kab Dao ทันทีเลยค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วนะคะ คุณอาจจะสงสัยว่าแล้วโปรแกรมที่จะมาแจกเนี่ยมีราคาถึง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ทุกคนดูค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายตามโปรแกรมค่ะ ก็คือนะคะจะอยู่ในแอปพลิเคชัน Fit Kab Dao นั่นเองค่ะ ซึ่งในนี้นะคะ แค่คุณมีโทรศัพท์เครื่องเดียวกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณก็สามารถที่จะออกกำลังกายตามดาวได้ทุกๆวันนะคะ และใช้เวลาแค่วันละ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่เป็นมือใหม่หรือว่ากระโดดไม่ได้เนี่ยคุณสามารถออกตามโปรแกรมนี้ได้เลยนะคะ เพราะไม่มีการกระโดด แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็คือคุณจะสามารถ burn ไขมันได้เยอะมากๆเลยค่ะ และคนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เคยเข้าโปรแกรมนี้เนี่ยเห็นผลลัพธ์จากมันค่ะ ดาวเลยมั่นใจนะคะ ว่าคุณเองเนี่ยก็สามารถเห็นผลลัพธ์จากในนี้ได้เหมือนกันนะคะ และทุกอย่างเป็นการออกกำลังกายแบบ ฮิตนะคะ ก็คือใช้แค่ bodyweight เท่านั้นไม่ต้องใช้อุปกรณ์ และทำได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ส่วนที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการทานค่ะ หลายคนนะคะยังไม่รู้ว่าต้องทานคลีนแบบไหนเมนูอะไรนะคะ ในโปรแกรมนี้ดาวจัดให้เลยค่ะ สามสิบ วันครบทุกวันนะคะ ว่าคุณต้องกินอาหารคลีนแบบไหนบ้าง แถมเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆ แล้วคุณสามารถหาได้ตามชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะ อันนี้ค่ะก็จะมีในโปรแกรมของเราสิ่งที่คุณต้องทำก็คือแค่ทำตามเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่หาเมนูไหนไม่เจอเนี่ยดาวก็จะสอนหลักการทานให้ด้วยค่ะ มาถึงจุดนี้เนี่ยคุณอาจจะมีความคิดในใจว่าเฮ้ยโปรแกรมก็ดูฟังดูดีนะ การกินคลีนอ่ะเออเราก็อยากทำตาม แต่ว่าเรากลัวว่าใจเราเองเนี่ยคือเราจะทำตามโปรแกรมได้จนจบไหมคุณอาจจะเคยทำโปรแกรมที่อื่นมาก่อน แล้วก็ทำได้แค่ไม่กี่วันแล้วล้มเลิกนะคะ นี่ก็เป็นโจทย์ที่ดาวคิดอยู่เหมือนกันว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนแบบสามารถทำให้จบนะคะ ดาวก็เลยมีทางออกมาให้ค่ะ อันแรกนะคะก็คือในโปรแกรมนี้นะคะ เราจะออกพ พร้อมๆกันนะคะ ซึ่งทุกวันเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าไม่เหงาเลย เพราะว่าจะมีคนออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ในโปรแกรมเนี่ยแทบจะทุกวันเลยนะคะ คุณจะไม่เหงาแน่นอน และอีกหนึ่งอย่างค่ะ คือพิเศษมากรอบนี้นะคะ ไม่เคยมีมาก่อนก็คือดาวเชิญนะคะ ครูแวนค่ะ เป็นนักจิตวิทยานะคะ เพื่อให้มาแชร์เทคนิคค่ะ ในการสร้างวินัยนะคะ เชิงจิตวิทยานะคะ ดาวเชื่อเลยว่าถ้าคุณรู้เทคนิคพวกนี้นะคะ คุณจะสามารถฝึกตัวเองนะคะ มีวิธีการคิดแล้วก็มีวิธีการทำที่จะทำให้คุณเนี่ยทำโปรแกรมนี้ได้จนจบ สามสิบ วัน และได้ผลลัพธ์ตามที่คุณหวังไว้ค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้ค่ะ ก็คือให้ดูข้างล่างนะคะ จะมีปุ่มให้กดรับโปรแกรมค่ะ ให้คลิกรับตอนนี้เลยนะคะ ก่อนที่มันจะหมดเขต เพราะว่าถ้าหากว่าคุณมากดทีหลังนะคุณจะหมดโอกาสไปแล้วนะคะ แล้วดาวพูดคำไหนคำนั้น ถ้าจะแจกก็คือแจกจริง ถ้าไม่คลิกตอนนี้นะคะ ก็คือจะอดไปเลยตลอดกาลนะคะ คลิกตอนนี้เลยค่ะ แล้วก็เจอกันในโปรแกรมนะคะ